สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ข้าวปุ้นซาวบุณฑริกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นซอง แพ็คหนึ่งก็พอดีค่ะ พอดีกินได้คนหนึ่งนะคะ ก็คือต้ม ต้มน้ำประมาณห้านาทีนะคะ ในน้ำเดือด แล้วก็พักไว้ เอาเอาออกมาพักไว้ กับน้ำเย็นนะคะ เราก็จะได้เส้นขนมจีนที่มัน เหนียวนุ่มนะ อันนี้ปรุงก็คือในซองมันก็จะมี น้ำปลาร้าที่ต้มแล้วนะคะ แล้วก็มีพริก พอมาปรุงด้วยกันมันรสชาติมันก็จะกำลังดีนะ มันก็จะแบบพอดีเลยอ่ะ อันนี้คือเราทำ กินคนเดียว แล้วก็ รสชาติก็ใช้ได้เหมือนอ่ะรสชาติดีอ่ะเหมือนที่เรากินที่ร้านเลยอ่ะ เส้นก็เหนียวนุ่มนะคะ อืม อืม อร่อย วันนี้ทำส้มตำมาด้วย ชี้ให้ดู ตำส้มตำแล้วจืดๆมากินกับ ขนมจีน ข้าวปุ้นซาวมันต้องกินมือเนาะเดี๋ยวจะซาวให้ซาวให้ดูนะเนี่ยผักผักนิดนึง แล้วก็ กับขนมจีน ซาวขึ้นมามันก็จะได้ รสชาติ original อืมหรือเราจะกินกับ ส้มตำก็ได้ ส้มตำ อืม รสชาติ original มากๆส้มตำก็เปรี้ยวนิดๆก็เข้ากันได้ดีค่ะ อืมอร่อย แนะนำ แนะนำให้ซื้อหามาทานได้เลยนะคะอันเนี้ย ซองละสามสิบห้าบาทสามซองร้อยหนึ่งนะคะ เยี่ยม